สีขาวครับ ขึ้นม้ามังกรคู่ ฝั่งสีแดงขยับเม็ด สีขาวกิน สีแดงใช้เบี้ยนอกกินเข้าเบี้ยใน สีขาวทิ่มเบี้ย สีแดงทิ่มสวน สีขาวใช้เบี้ยกิน สีแดงใช้เบี้ยกินเหมือนกัน สีขาวยันเบี้ยคู่ริม ฝั่งสีแดงขยับเรือ จากนั้นสีขาวทำเรือคู่ ฝั่งสีแดงกินครับ สีขาวใช้เบี้ยกิน สีแดงจึงทิ่มลงมาอีกตัว สีขาวทิ่มสวนออกไป ฝั่งสีแดงครับ ทิ่มเบี้ยคู่ข้างกลางกระดานนะครับ สีขาวจึงทิ่มเบี้ยไล่โคน โคนสีแดงดันขึ้นมา สีขาวจึงเอาม้ากินเบี้ย สีแดงครับกินโต้ตอบ สีขาวกินอีกครั้ง ฝั่งสีแดงถอยโคนไปตั้งรับ สีขาวจึงเสริมโคนเข้าไป สีแดงกินเบี้ย สีขาวจึงเอาเรือจับโคน ฝั่งสีแดงหนีโคนมาไล่ม้า สีขาวครับกินเบี้ยคืน ฝั่งสีแดงครับถอยกลับไปกินเบี้ย สีขาวจึงเสริมโคนเข้าไป ฝั่งสีแดงขยับเม็ดนะครับ ไม่ให้เบี้ยหงาย สีขาวจึงดันโคนลงไปไล่ม้า ม้าสีแดงถอยกลับ สีขาวทำเรือคู่ครับ ฝั่งสีแดงขยับโคนขึ้นมา สีขาวเอาเรือลงไปผูกโคนเพิ่ม ฝั่งสีแดงครับ ดันโคนไล่ม้า ม้าสีขาวครับ ออกข้างกระดาน ฝั่งสีแดงถอยโคนไล่เรือ เรือสีขาวถอยกลับ ฝั่งสีแดงเดินม้าไปริมกระดาน สีขาวจึงเสริมโคนขึ้นไป ฝั่งสีแดงครับ เดินม้า สีขาวเอาโคนไล่ สีแดงถอยหลบ สีขาวนะครับ จึงเอาโคนแลกกับโคน ขออภัยครับ สีขาวจึงเอาโคนไปไล่เรือครับ แต่สีแดงเอาเม็ดกินโคน สีขาวใช้เรือกิน ฝั่งสีแดงครับ ยืดเรือ สีขาวโถมกำลังบุกครับ เอาโคนเข้ามา ฝั่งสีแดงกินโคนเข้าไป สีขาวจึงใช้ม้ากินโคนโต้ตอบ ฝั่งสีแดงครับ เอาเรือลงมาตีรุก สีขาวถอยขุนไล่เรือ เรือฝั่งสีแดงยืดหลบออกไป สีขาวจึงตีรุก สีแดงขยับหลบ สีขาวเอาเรือกินโคน ฝั่งสีแดงกินเบี้ยตัวหลัง สีขาวจึงเอาขุนไล่เรือ เรือสีแดงขยับมา สีขาวจึงเดินเม็ด ฝั่งสีแดงจับกินม้า สีขาวครับผมจึงกินรุก ฝั่งสีแดงใช้ขุนกิน สีขาวจึงตีรุกอีกครั้ง ฝั่งสีแดงครับขยับชิด สีขาวจึงยืดเรือลงมา ฝั่งสีแดงครับกินเม็ด สีขาวครับผม เอาม้าไล่เรือ เรือสีแดงตีลุก สีขาวขยับขุนหลบ ฝั่งสีแดงเอาขุนจับม้า สีขาวครับ เอาเรือผูกไว้ ฝั่งสีแดงกดขุนลงมา สีขาวจึงหงายเบี้ย ฝั่งสีแดงเอาเบี้ยไล่ม้า ม้าขาวกระโดดหนี ฝั่งสีแดงจึงปิดเกม ลุกจน